สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ กล้วยตากอบน้ำผึ้งของนุ้ย นุ้ยก็ทำเสร็จแล้ว ทั้งหมดก็ ตากทั้งหมดก็เจ็ดแดดอะค่ะ เออ พอเราตากเสร็จแล้วก็เก็บใส่กระปุกแบบนี้เนาะ เก็บไว้กินแล้วเนาะ นี่ กล้วยทั้งหมดเจ็ดหวี ก็ได้ได้เหลือแค่เนี้ยจ้ะ เดี๋ยวนี้เราจะแบ่งไปให้เถ้าแก่เนาะ นี่ หวานหวานช่ำๆจ้ะ เนี่ย กล้วยลูกเล็กนะ กล้วยแบบกล้วยหน้าแล้ง อืมลูกเล็ก พอดีชิ้นละคำสองคำแต่หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยจ้ะ ถ้าเราเก็บใส่แบบเนี้ยก็เหมือนมันจะอบอบเข้าไว้ตลอดเวลาจ้ะ นี่จ้ะ น่าทานมาก ครั้งแรกเลยที่ทำกล้วยตากอบน้ำผึ้ง นี่ อันนี้ฉ่ำๆ เดี๋ยวจะไปฝากเถ้าแก่ น่าทานมากค่ะ ทำกิน ทำกินดูนะคะ อร่อย หวาน ฉ่ำ นุ่มจ้ะ